ก็คนมันแย่จริงที่ไม่เคยเข้าใจอะไรสักอย่าง ก็คนมันแย่จริงที่ไม่เคยจะมีเหตุผลต่างๆ ก็คนมันแย่จริงที่มันทำให้เรื่องเราเป็นแบบนี้ ตัวเธอต้องมาเสียใจกับคนอย่างฉันที่มันไม่ดี ก็มันเป็นเรื่องจริงที่ไม่เคยจะทำให้เธอสักอย่าง ตัวเธอนี่ต้องเหนื่อยแทบตายกับความสัมพันธ์ที่เราสร้าง ทำไมตัวฉันไม่เคยจะทำคิดจะทำอย่างเธอบ้าง เวลาที่เธอต้องการแต่กลับไม่เคยมีฉันอยู่ข้างเธอเลย ขอโทษนะเธอ ฉันผิดเอง เป็นฉันเอง ที่ทำให้เธอไป ขอโทษนะเธอ ฉันผิดเอง
ตัวฉันยังเพิ่งจะรู้สึก ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญขอโทษที่ฉันเพิ่งจะมารู้สึกว่าตัวเธอนี่คือสิ่งสำคัญต่อให้ฉันนั้นพยายามแค่ไหนมาขอโทษตอนนี้คงจะไม่ทันชอบทำให้มันแย่เสมอ ในตอนที่เรายังอยู่ด้วยกันตัวเธอพยายามแทบตายที่จะบำรุงความสัมพันธ์แต่ตัวฉันนั้นก็แม่งชอบหายไม่เคยจะช่วยจะดูแลมันไม่เคยที่จะฟังเธอเลยเอะอะฉันก็เถียงตลอดเวลาที่ตัวที่แค่เพียงต้องการตัวฉันแม่งก็ไม่เคยกอดอยากจะทำตัวให้มันดีกว่านี้ดูแลเธอให้ดีมากกว่าพันครั้งไม่อยากให้เธอต้องมาเสียใจแต่คิดผิดที่เธอได้เลือกฉันถ้าตัวเธอนะคงอยากจะไปขอโทษที่ฉันคงไม่อาจลังฉันเข้าใจถ้าเธอจะไปไม่ต้องโทษใครมันผิดที่ฉัน
ก็คนมันแย่จริงที่ไม่เคยเข้าใจอะไรสักอย่าง ก็คนมันแย่จริงที่ไม่เคยจะมีเหตุผลต่างๆ ก็คนมันแย่จริงที่มันทำให้เรื่องเราเป็นแบบนี้ ตัวเธอต้องมาเสียใจกับคนอย่างฉันที่มันไม่ดี ก็มันเป็นเรื่องจริงที่ไม่เคยจะทำให้เธอสักอย่าง ตัวเธอต้องเหนื่อยแทบตายกับความสัมพันธ์ที่เราสร้าง ทำไมตัวฉันไม่เคยจะทำอย่างเธอบ้าง เวลาตัวเธอต้องการแต่กลับไม่เคยมีฉันอยู่ข้างเธอเลย ขอโทษนะเธอ ฉันผิดเอง เป็นฉันเอง ที่ทำให้เธอไป ขอโทษนะเธอ ฉันผิดเอง